ชัชชุอรโมกศรีดาวตบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเผยสิ่งที่ทีมนักตบลูกยางสาวไทยได้ทำการแก้ไขหลังอุ่นเครื่องแพ้เกาหลีใต้ก่อนเตรียมลุยศึกเนชั่นลีก 2023 สนาม 2 ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 สัปดาห์ที่ 2 ที่ประเทศบราซิลระหว่าง 15-19 มิถุนายน 2566 โดยทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ภายใต้การนำทีมของโค้ชด่วนดานันไดศรีวัชรเมธากุลปัจจุบัน อยู่อันดับที่ 8 ของตารางมี 7 คะแนนมาจากการแข่ง 4 นัดชนะ 2 แพ้ 2 นัดก่อนหน้านี้ ทีมชาติไทยลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติเกาหลีใต้ และแพ้เกาหลีใต้ไป 1-3 เซต 24-26 24-26 25-16 และ 22-25 และหลังจากการฝึกซ้อมครั้งล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาชัชชุอรโมกศรีดาวตบวอลเลย์บอลหญิงไทยเผยถึงสิ่งที่ทีมนำมาแก้ไขว่าก็มั่นใจขึ้นค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เราได้ลงทีมกับเกาหลีใต้ไปนะคะมันก็เหมือนแบบได้เห็นข้อผิดพลาดของตัวเอง ข้อผิดพลาดเรื่องของการสื่อสารบางอย่างระหว่างเซตเตอร์กับตัวตี หรืออะไรที่แบบเป็นข้อผิดพลาดต่างๆของทีมเอามาแก้ไขแล้วก็ปรับจูนในวันนี้ มีเพิ่มแท็กติกอะไรอีกนิดๆหน่อยๆค่ะก็รู้สึกมั่นใจขึ้นอย่างบางลูก ที่เราทำเสียเราไม่ได้เสียจากข้อผิดพลาดเหมือนเดิม แล้วเราเสียจากการที่แบบบอลมันสวยมากคือทุกอย่างมัน perfect แล้ว แต่เราพลาดเองมากกว่าสำหรับหนูหนูมองว่าดีขึ้นค่ะ